ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดูแค่นี้เห็นไหม แค่นี้ก็คือสวยแล้วนะครับ ชอบแบบว่าชอบอะไรแบบนี้มากอะทุกคน แล้วก็ที่เขาให้มา โอ้โห ยังไม่อยากแกะเลยอะนี่มันคือเสน่ห์ของ art เนาะขนาดบอสลง IG แล้วเพื่อนทักมาบอกว่าคุณนึกว่าบ้านมึง เมื่อไม่นานมานี้ครับทุกคนบอสถ่าย IG ไปแล้วก็ไปเจอแบรนด์เครื่องหอมเปิดใหม่อยู่แบรนด์หนึ่งซึ่งเฮ้ยน่าสนใจมากๆ เพราะว่าคอนเซปต์เขากระแทกใจเรามากนะครับ ตรงกับรสนิยมของเราเลย คลิปนี้นะครับบอสจะมา unbox เครื่องหอมของแต่งบ้าน งานศิลปะ เอาเป็นว่ามีความ combination จาก 3 สิ่งที่พูดไปแล้วกัน บอสเนี่ยต้องบอกเลยว่าปกติแล้วนะครับไม่ใช่คนที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในหน้าร้านใด ๆ ก็ตามที่ไม่ได้ติด BTS นะครับเพราะว่าเราเป็นคนขี้เกียจเดินทางอะแต่ว่าร้านนี้แนะนำจริงๆทุกคนว่าอยากจะให้ลองไปกันนะครับเพราะว่าพอเข้าไปแล้วอะความรู้สึกเราเหมือนเข้าไปใน art gallery อะตอนแรกก็ตั้งใจจะไปดูเฉยๆทุกคนแต่ว่าเอ๊ะคุยกับเจ้าของร้านไปเดินดูของไป รู้ตัวอีกทีก็กลับมาพร้อมกับกล่องนี้แล้ว สิ่งที่เราได้มานะครับมาจากร้านที่ชื่อว่า Bluwood นะครับน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกัน เจ้าของร้านนะครับเขาเป็น Illustrator แล้วก็ Typographer Artist นะครับสาย Calligraphy Writing แค่โปรไฟล์ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วครับว่าทำไมเราถึงต้องเอาตัวเองไปที่ร้านนะฮะขอ disclaim ไปนิดนึงนะครับว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับทุกคนยิ่งงานศิลปะแล้วเนี่ยมุมมองความสวยความชอบแล้วแต่บุคคลจริงๆ ส่วนตัวบอสเนี่ยบอสเป็นคนชอบความ exotic อะครับบอสชอบสัตว์สตาฟมากๆจริงๆอยากจะให้มีในบ้านมากๆนะครับทุกคนแต่ว่าเรายังไม่มั่นใจที่มาของเขาอะครับทุกคนก็คือแบบกลัวว่าเขาเลี้ยงแล้วฆ่าแล้วเอามาทำสัตว์สตาฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาคงไม่ทำแบบนั้นกันหรอกเนาะเดี๋ยวเปิดไปพร้อมๆกันเลยละกันนะครับจะได้เห็นว่าเออทำไมฉันต้อง disclaim แบบนั้นนะฮะนี่เขาก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็ผูกโบเป็นกำมะหยี่มานะครับแต่ว่าเราจะไม่แกะโบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผูกไม่ได้ <laughs> เราจะรูดออกมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวต้องขอตั้งหงายแบบนี้นะครับเพราะว่าด้านในจะเป็นเซรามิกเนาะเดี๋ยวแตกนั่นเองนะครับเธอฉันจะบอกว่าแค่ในกล่องอะเธอจะเห็นความสวยงามความ illustrate ความ typographer design เลยนะฮะอ่ะมา ดูแค่นี้เห็นไหม แค่นี้คือสวยแล้วนะครับภาพประกอบนี้เนี่ยคุณจูนเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาวาดเองเลยนะครับเขาสเกจเองก็สวยมากๆเลยอะลายเส้นดีมากแล้วเปิดมาคือได้กลิ่นหอมแล้วตอนนี้นะครับด้านในอ่ะเดี๋ยวเราขอแง้มให้ดูก่อนแล้วกันนะครับด้านในก็จะมาแบบนี้นะครับซึ่งแพ็คมาแบบเป็นไงดูแพงไหมดูแบบแบรนด์ระดับโลกไหมมีแบบสติกเกอร์ทองแปะนะครับไม่อยากฉีกเลยอะหน้าตาดูจริงจังมากไม่ใช่อะไรเกรงกลัวกระดาษขาดยังไม่อยากให้ขาดเพราะว่าเราจะเก็บไปถ่ายรูปก่อนน้องจะคว่ำไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนนะครับเปิดมาเราก็จะเจอแบบนี้เลยนะครับหน้าตานี่คอลเลกชันนี้นะครับเขามีชื่อว่า Stay Alive นะครับเป็นคอลเลกชันของแต่งบ้านที่นำเสนอเรื่องราวของชีวิตความเรียบง่ายของธรรมชาตินะครับเมื่อผ่านกาลเวลาไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เหลืออยู่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทิ้งไว้ให้คนได้จดจำแม้ไม่เคยเห็นตัวจริงเสมือนกับเสือเขี้ยวดาบนะครับที่สูญพันธุ์ไปนานแล้วเนี่ยแต่ด้วยรูปทรงกระโหลกที่มีเอกลักษณ์นะครับฟันเขี้ยวของเขาที่สวยงาม Bluwood นะครับจึงอยากจะบันทึกความงดงามของธรรมชาตินี้เก็บเอาไว้นะครับเป็นเสมือนเครื่องบันทึกกาลเวลาที่จะทำให้สัตว์เหล่านี้เนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ตลอดไป เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบในกล่องก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีตัวหัวกะโหลกอันนี้นะครับ ซึ่งที่เราบอกแล้วเนาะว่าความสวยงามของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เราชอบมากๆทุกคนแต่ว่ามี follower ท่านหนึ่งใน IG ก็บอกว่าโอ๊ยฉันกลัวมากอันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับ ความสวยงามมันเป็นเรื่องของความชอบรสนิยม <laughs> โอเค มีน้องกะโหลกอันนี้นะครับ ซึ่งเป็นเซรามิกสวยมากนะครับ อันนี้เป็นการ์ดอะไรยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเปิดดูพร้อมกันเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำหอมนะครับ ในชุดนึงเนี่ยเขาจะให้มา 2 กลิ่นนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกกลิ่นเองได้อ่ะเดี๋ยวขอค่อยๆหยิบน้องออกมาก่อนนะครับ กลัวแตกมาก เริ่มจาก กะโหลกอันนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของด้านบนนะครับ ชอบแบบว่าชอบอะไรแบบนี้มากอะทุกคน แล้วก็สงสัยละสิว่าเขาเป็นเครื่องหอมยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกัน ที่เขาให้มา โอ้โห ยังไม่อยากแกะเลยอะดูดิ เขียนว่าคุณบอสนะครับ แล้วมีแบบ wax stamp แปะไว้ ในการ์ดนะครับหุยเป็น calligraphy อะทุกคนสวยมากนี่ สวยมากๆนะครับเขาเขียนว่า Dear Visutanant, thank you for choosing our product. We hope you enjoy it. Detail แบบสมศักดิ์ศรีกับความเป็น illustrator ความเป็น artist ของเขาเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในต่อว่ามีอะไรอีกนะครับ ก็น้ำหอม 2 ขวดเมื่อกี้เนาะที่เราให้ดูกันนะครับบอลเลือกกลิ่น Havana Tobacco นะครับ อันแรกเนาะ แล้วก็อีกกลิ่นชื่อว่า Norwegian Wood นะครับนี่ด้านในเขาก็จะมีอีกอันนึงจะเป็นเหมือนฐานนะครับ ตัวกระโหลกเนี่ยจะมี 2 ชิ้นนะครับ องค์ประกอบอันนี้จะเป็นฟันด้านล่างนะครับ ประกอบให้ดูวางแบบนี้นะฮะ ปลื้มปริ่มกับ detail จริงๆนะครับ ด้านในเขาจะมีเป็น book แบบนี้นะฮะ สวยมากแล้วคือแบบปริ้นลงกระดาษดีมากนะครับทำให้ feeling เหมือนกระดาษเก่าๆ สมุดเก่าๆ ด้านล่างนะครับเขาก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนสมุดโน้ตนะครับที่เป็นเซรามิกนะครับ เดี๋ยวขอหยิบน้องออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวคว่ำมาแล้วจะแตก แล้วก็ด้านล่างนี้รู้สึกจะเป็นไม้ขีด ดีไซน์ยิบย่อยจริง ๆ แล้วก็ให้ tea light มาทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ นี่ tea light เนาะเอาไว้ใช้กับ น้องกะโหลกอันนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ดู เอ้ย ไม่ได้ 3 ทุกคนเขาให้มา 6 ชิ้นนะครับสำหรับ tea light เนาะ จริง ๆ ในกล่องเนี่ยเขาจะมี QR code ให้ทุกคนสแกนนะครับ เป็น how to use เนาะ ก็สแกนได้เลยว่าใช้งานยังไง แต่ว่าไม่ต้องสแกนนะครับ ใครดูคลิปนี้ใช้งานเป็นแน่นอน สวยทุก detail จริงๆอะทุกคน ซื้อมาถ่ายรูปก็ยังสวยเลย <laughs> แต่เราจะเอามาใช้งาน เห็นแบบนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าเขาคืออะไร เขาคือ Aroma Burner ละกันนะครับ พอเรียกแบบนี้เพราะว่าจริงๆ จะเรียกว่า diffuser หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าวิธีการใช้งานไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับทุกคนมาดูไปพร้อมๆกันเนาะ วิธีการใช้งานนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตั้งให้สวยๆก่อน <laughs> วางแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็เอาฐานด้านล่างวางไว้แบบนี้นะครับ เอา tea light นะครับ วางลงไปตรงฐานด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นคุณก็จุดไฟนะครับ ด้วยไม้ขีดที่เขาให้มาหรือว่าใช้อะไรก็ได้ แต่ว่าเพื่อความสมบูรณ์แบบของชิ้นงานนะครับ เราก็ต้องเสพประสบการณ์นะครับ นี่มันคือเสน่ห์ของ art เนาะ จุดไม้ขีดไฟนะครับ แล้วก็เอาตัวกระโหลกด้านบนนะครับ มาวางครอบไว้แบบนี้นะครับเลื่อน position นิดนึง เอ้า แล้วมันจะได้กลิ่นหอมได้ยังไงล่ะ ทุกคนเห็นด้านบนนี้ไหมครับ นี่เขาจะมีรูแบบนี้ฮะ ตรงนี้แหละครับ เอาไว้ใส่น้ำหอม ฉันชอบการดีไซน์ของเขามาก ฉันถึงแบบไปถึงแล้วซื้อมาเลย เดี๋ยววันนี้บอสจะใช้กลิ่นที่ชื่อว่าอะไรดีนะ เอาเป็น Havana Tobacco ก่อนละกัน รู้สึกว่ากลิ่นนี้จะเป็น signature ของทางร้าน วิธีใช้งานก็ง่ายมากครับทุกคน แล้วก็หยดน้ำมันหอมระเหยลงไปได้เลยนะครับ นี่เลยแค่นี้เลยนะครับ คุณก็จะได้เครื่องหอมที่มีความเป็น art วางไว้ตกแต่งบ้าน อย่างที่บอสพูดไปตอนต้นเนาะว่าเป็นเครื่องหอมของแต่งบ้านหรือว่างานศิลปะมีความ combination กันอยู่ในชิ้นงานนี้ สวยมากทุกคนบอสโคตรชื่นชมจริงๆนะครับ แล้วก็ตอนที่บอสเข้าไปที่ร้านเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกับคุณจูนเจ้าของร้านเนาะก็อย่างที่เราบอกไปว่าเขาเป็น illustrator เป็น typographer artist นะครับซึ่งเราเสพได้ถึงบรรยากาศมวลรวมของทางร้านนะทุกคน เพราะว่าเข้าไปแล้วอะมันเหมือนอยู่ในโลกของเขาจริงๆอะแล้วแบบจริตคือมันจริตบอสมากๆอ่ะขนาดบอสลง IG แล้วเพื่อนทักมาบอกว่าคุณนึกว่าบ้านมึง <laughs> เออสวยจริงๆด้วย อันนี้มันก็เลยเป็นชิ้นที่เราชอบมากๆ ราคาเนี่ยบอสไม่อยากจะ บอกแล้วกันนะครับเพราะว่ามันคือศิลปะเราอยากจะทุกคนไป เปิดประสบการณ์ไปพร้อมๆกับเขาแล้วกันนะครับ ถ้าสนใจก็ลองสอบถามทางแบรนด์ดู หรือว่าใครมีโอกาสนะครับไปที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ที่เอกมัยซอย 15 เนาะร้านเขาเนี่ยจะอยู่ด้านหลังคาเฟ่ครับทุกคนเดินทะลุคาเฟ่ขึ้นไป แล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปทางขวามือ <laughs> เราจำ position ได้ หรือว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเข้าไปที่คาเฟ่แล้วก็ถามทางร้านที่คาเฟ่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนๆกันเนาะอยู่ตรงนั้นนะครับร้านไม่ได้ใหญ่มากทุกคนแต่ว่าบรรยากาศ อารมณ์ความรู้สึกประสบการณ์ที่เราได้จากแบรนด์ Bluwood เนี่ยคือชัดมากๆ เดี๋ยวบอสเล่าคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาเป็นร้านที่นิยามตัวเองว่า Lifestyle Home Goods Semi Concept Store นะครับซึ่งจะขายผลิตภัณฑ์แบบ Daily Use Home Products โดยชิ้นงานของเขาทุกๆชิ้นนะครับจะถูกรังสรรค์ผ่านสไตล์ Characteristic Design นะครับของทางแบรนด์เอง แนะนำว่าถ้ามีโอกาสก็ให้ไปที่หน้าร้านอ่ะไหนๆ Visutanant มาทั้งทีนะครับจะไม่รีวิวกลิ่นก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเลือกมาทั้งหมด 2 กลิ่นเดี๋ยวบอสรีวิว 2 กลิ่นที่มีละกันนะครับจริงๆกลิ่นเขาเนี่ยจะยังมีอีกหลายกลิ่นเลยนะครับ plan ที่เขาจะออกมาเนาะแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยรู้สึกจะมี 4-5 กลิ่นบอสจำไม่ได้ก็ลองไปดูที่ร้านเนาะอ่ะเดี๋ยวมารีวิว 2 กลิ่นนี้ก่อน Havana Tobacco นะครับนี่ number 001 กลิ่นนี้นะครับเขาได้รับแรงบันดาลใจจากใบยาสูบในประเทศคิวบานะครับซึ่งถือว่าเป็นใบยาสูบที่ดีที่สุดในโลก แนวกลิ่นเนี่ยจะเป็นแนว woody ผสมกับกลิ่นของหนัง cedarwood แล้วก็ไม้ rosewood ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินพักผ่อนอยู่ในเมืองฮาวาน่าแล้วได้กลิ่นของใบยาสูบอ่อนๆในวันที่อากาศอบอุ่น แต่ก็มีเสน่ห์น่าหลงใหลนะครับเท่และมีสไตล์เฉพาะตัวอยู่ในกลิ่นนี้ กลิ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแว็บแรกที่บอสดมอ่ะบอสรู้สึกว่าไม่คุ้นเคยเท่าไหร่อันนี้พูดตรงๆ เพราะว่าเราดม tobacco มาเยอะเนาะแล้วเราก็ได้โน้ตที่เออเราดมปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเป็น tobacco อ่ะแต่ว่าพอเราดมอันเนี้ย มันมีความ woody leathery ที่ชัดเจนอะแล้วถึงได้ปลายเป็นแบบเป็นเหมือนอารมณ์ของ tobacco ผสมเข้ามา คือกลิ่น tobacco ไม่ได้บางนะทุกคนแต่ว่า มันได้feeling เหมือนตามคอนเซปต์ที่เขาบอกอะได้กลิ่นของควันยาสูบไกลๆประมาณนั้นเลย หอมดีถ้าใครชอบแนว Woody Leathery บอสแนะนำนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในกลิ่นที่ตรงจริตบอสนะครับ ถึงเลือกมานั่นเองนะครับ แบรนด์นี้ลองกลิ่นเท่าที่ดมอ่ะบอสรู้สึกว่ามีความ sophisticate มีความน่าค้นหา แต่ก็เขามีพยายามใส่กลิ่นที่แบบคนทั่วๆไปรับได้เหมือนกันนะ มีโทนแบบวานิลาอะไรเงี้ย อันนี้ลองไปดมที่ร้านดูสำหรับ Havana Tobacco เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งกลิ่นที่ตรงจริตเรานะครับ แนว woody leathery ออก smoke หน่อย tobacco นิดไปลองหอม กลิ่นต่อมานะครับคือกลิ่นที่ชื่อว่า Norwegian Wood นะครับ กลิ่นนี้นะครับเขามีคำอธิบายว่าปรุงกลิ่นมาจากแนวคิดและวัฒนธรรมของประเทศแถบเอเชีย แนวกลิ่นเนี่ยจะมีความนุ่มลึกที่สกัดจากยางไม้ กุหลาบ ไม้จันทน์และ ginger ผสานกับกลิ่นแนว spice ที่ได้จาก pink pepper ให้ความรู้สึกที่ได้สัมผัสบรรยากาศวัฒนธรรมของเอเชีย เป็นกลิ่นยูนิเซ็กซ์ที่สามารถใช้ได้ทุกเพศ อันนี้บอสจำได้ว่าเป็นกลิ่นแรกที่บอสหยิบ แค่ดูจากโน้ตอะบอสรู้สึกว่ามันมีความ combine กลิ่นทุกโน้ตที่บอสชอบนะครับ ก็คือ woody floral นะครับ แล้วก็ tint spice หน่อยๆ ออกแบบ หอมมาก เออ น่าซื้อเทียนมากเลยอะแรกดมเลยอะบอสได้กลิ่นของความหวานจาก jasmine ที่ผสมความ spice อ่อนๆจาก ginger นะครับ แล้วก็มี tint แบบเผ็ดปลายจมูกของ pink pepper เนาะ แต่กลิ่นอะ มันมีความเป็น floral ที่แบบหอมอธิบายยากมาก เพราะว่าพอเขาใส่ amber เข้าไปอะทำให้กลิ่นมันมีความเหลือบๆ musky อ่อนๆนะครับ แต่ว่ามันก็ยังให้ความรู้สึกที่ใช้คำว่าสดชื่นไม่ได้ แต่ว่ามีความซับซ้อนแล้วก็ให้ความรู้สึกของ กลิ่นอาย ความ Oriental ความสงบที่ หอม <laughs> คอนเซปต์คลิปนี้คือศิลปะไง ฉันก็อธิบายกลิ่นแบบศิลปะ เอาเป็นว่าเป็นแนว floral woody นะครับ ที่ให้ความรู้สึกหรือบรรยากาศของ Oriental หรือว่าแถบเอเชียแบบคอนเซปต์เขาเลย เป็นกลิ่นที่บอสว่านะฮะเหมาะกับวันเหนื่อยล้าที่คุณต้องการพักผ่อนแบบชิลๆเลยกลิ่นนี้หอมมาก เออทำไมไม่ใช้กลิ่นนี้วะเมื่อกี้ <laughs> หอมมาก ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับ Bluwood นะครับแบรนด์ที่บอสบอกเลยว่าเชียร์จริงๆนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวเราเนี่ยเราเป็นคนชอบใช้แบรนด์ไทยอยู่แล้วเนาะถ้าคุณได้ติดตามกันมา แต่ว่าหลังๆอาจจะมาทาง luxury มากขึ้น เพราะว่าเอาจริงๆส่วนตัวบอสเป็นคนชอบงานศิลปะอยู่แล้วเพราะเราก็จบดีไซน์มาเนาะแล้วพอเจออะไรแบบเนี้ยมันตรงจริตกับเรามากๆอ่ะมีความ exotic มีความแบบเฮ้ยน่าค้นหาคืออะไรอ่ะทำไมต้องทำเป็นรูปกะโหลก ตอนแรกที่เห็นใน IG อ่ะคือแบบบอกตัวเองว่าเฮ้ยไปที่ร้านเขาเดี๋ยวนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสบรรยากาศที่ร้านเขาจริงๆนะครับสวยมากๆ อันนี้ไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าวันที่ไปเนี่ยก็คือยืนคุยกับคุณจูนไปคุยไปแล้วก็ดูของไปก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลยนะครับขออภัยจริงๆเนาะแต่ว่าลองไปดูใน IG ร้านเขาก็ได้นะครับ Bluwood สวยจริงๆนะครับแล้วก็เขาไม่ได้มีแต่อันนี้นะครับถ้าใครกลัวกะโหลกใครกลัวความแบบดิบๆ ความธรรมชาติแบบนี้ก็อยากจะไปที่เทียนหอมอะไรเขาก็มีนะครับ ลองไปดูได้ที่ร้านเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปประมาณนี้อีกนะครับ ก็ฝาก subscribe like share follow YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok นะครับ ทุกๆ ช่องทางชื่อเหมือนกันเลย Visutanant Visutanant นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปกันนะ bye โดยชิ้นงานทุกชิ้นของเขาเนี่ยจะถูกรังสรรค์ผ่านสไตล์ characteristic ใช่ปะ character characteristic character โอ้ย character อย่าแค่คำว่า character ลืม เจ้าของเขาเป็น illustrator นะครับ แล้วก็ typographer artist นะครับ สาย calligraphy โปรไฟล์เขาเนี่ยก็ไม่ต้องเอาใหม่